จ้าใครหนึ่งเท้าจ้า ใครให้หนูมาหนึ่งเท้า ไอใส่เสื้อปุ๋ยแถมมาน้องลาไม่เจอเพื่อนหลายวันเลยใช่ เพราะว่าไม่ได้ไลฟ์เลยเพื่อน พักผ่อนพักผ่อน ขอให้ได้ตรงเยอะๆนะคะไปแล้วนะขอบคุณมากนะพี่เก๋ขอบคุณมากนะครับโหลโหลวันนี้กูไก่ที่ไหนแล้วกูไก่ ถึงยังถึงรัสเซียยัง กระเป๋าเดินทางจ้าบมาก ไอใส่เสื้อปุ๋ยแถมมาน้องลา บ่มีปัญญาไปซื้อของหาง รู้สึกกับข้าวกะเพราครับ แล้วต่อเครื่องที่ปากีสถานอ๋อผมกับด้อมมารายงานตัวแล้วครับ ไปไหนมาครับ คุณเอิญไปไหนมาครับ อ๋ออยู่ที่ปากีสถานเหรอโอเค ตั้งใจทำฟุตๆกระเป๋าเท่มาก สวยเลยอะ ใบเดียวในโลก ไม่ได้ไปไหนเลยครับจริงเหรอครับ นึกว่าไปเที่ยวเมืองจีนกับ พี่บีพี่บีชอบไปเที่ยวกับแพงเมืองจีนอยู่ เล่นเรื่องอะไรคะไม่ยังไม่แน่ใจครับเดี๋ยวถามพี่แนทอีกที อยากไปหน้างานจัง เอออยากเจอกับ เอฟ ซี แล้วว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่คนในด้อมจะมาหากันนะ พี่พีทอย่างเงี้ยพี่ยาอย่างเงี้ยนนทบุรีต้องมีคนมามั้งแหละวันที่สาม เอ้ยวันที่สี่ สักวันหนึ่งเนี่ย ต้องมีคนมามั้งแหละ ผมไม่กล้าไปไหนหรอกครับ อยู่ไทยทั้งใจเลย โอเค แจ๋วแจ๋ว ข้างหลังบ้านหรือวางอ่าห้องพระครับข้างหลัง เอาไว้วางพระเอาแบบว่าเวลาเราอยากจะไหว้พระนั่งสมาธิก็มาที่หลังนี้ เนี่ยเต็มหมดเลยนะพระเต็มหมดเลย ห้อง อันนี้รถเอาไว้ให้พระเขาไปหาซื้ออะไรกิน